ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Ken 1842R วันนี้ผมจะมาเล่น ไม่ได้มาเล่นดิอันนี้คือ Minecraft EP 2 แต่ว่าผมสร้างคือแบบ สร้างไปค่อนข้างเยอะละ ทุกคนดูนี่นะ ผมไปเจออันนึงมาดู นี่ Mending 10อัน ถ้าไม่แลกก็บ้าแล้ว ไงผมแลกมาหนึ่งอันเลย ผมมีอยู่10 emerald อยู่แล้ว ผมเอาไปแลกกับไอตัวชาวนา เอาข้าวไปเลย เดี๋ยวไอตัวนี้ มันก็ จะถูกทำแบบนี้แป๊บหนึ่งนะ ฮึบ ผมจะตีใส่ดาบเพชรถ้ามีนะถ้ามีนะ ถ้ามี โอเค แล้วก็ เดี๋ยวปิดข้างหน้าด้วยดีกว่า ซอมบี้มันจะได้ไม่มาตี ผมค้างคืนที่นี่เลย อันนี้เป็นการมาพาชมนะคะ เพราะ พื้นที่ของผมมันจะเต็มอยู่ละ เจอกันวันจริงๆก็อีกนานแหละ นี่มัดแค่แป๊บเดียวนะ เอาเฮ้ย ตลกแล้ว เคนอนด้วยนะ โอเคผมไปเปลี่ยน skin มาใหม่มันก็ จะเป็นหน้าตาประมาณนี้อันนี้คือผมสร้างเองเดี๋ยวถอดเกาะให้ดู ก็ใช้ได้ วิธีสร้าง ในมือถือกับใน iPad มันก็เหมือนกันเลยแหละ แต่ว่า มันเหมือนกันเลย โอเคได้เตียงแดง อยากได้เตียงแดงเตียงแดงมานานละ โอเค Mending นี่ผมจะเอาไปใส่กับอาวุธเพชรนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูบ้านโอ้ ถ้าคลิปนี้อัดไม่ติดก็จงดูไว้ด้วย ว่า ผมอัดแล้วมันไม่ติด พื้นที่ผมมันใกล้จะเต็มแล้ว เครื่องมุด Mending ผมต้องใช้9อันในการ enchant ของทุกสิ่งทุกอย่าง เอ้ยไม่ใช่ต้องใช้10อันเลย ชุดเกราะ5ส่วนแล้วก็ตรง ของดาบพั่วจอบขวาน pickaxe ดาบหนึ่งพลั่วอีกหนึ่ง ขวานอีกหนึ่ง pickaxe อีกสอง โอ้โหหกกว่าอันเลยมั้ง ไม่รู้สิ อันนี้มันใส่ได้สี่อัน สี่ ผมก็เอาอันนี้มาติง คือ เอาแอปเปิลมา เดี๋ยวผมให้ NPC บ้านผมมันน้อยมากๆ ต้องทำให้มันเยอะกว่านี้ โน่นคือบ้านผม และนี่ก็คือฟาร์มอ้อยของผม ตรงนี้เป็นฟาร์มชั่วคราวนะ เผื่อมีคนถาม มันก็คือฟาร์มชั่วคราวแล้วอันนั้นมันก็คือหมา ที่เจอกันใน EP แรก บ้านผมจะทำชั้นที่สองด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูในบ้านนะครับ ตรงนี้ผมต่อเพิ่มมาเอง ตอนแรกมันไม่มี ตรงนี้ก็ไปตัดเอามาใส่ จะเห็นได้ว่ากระจกมันจะสั่นๆ เพราะว่า มันก็ผมลง shader ไว้ ก็บ้านก็มีประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็เอามาบอกเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมันจะยาวแล้ว เดี๋ยวมันจะอัดไม่ติดนะครับก็